ผ่าน April Fool Day ไป
ใช่ค่ะ ไม่ได้โกหกอะไรกันเลยนะคะ
<laughs>
รู้สึกหลังๆมาเล่นเล่นมุกแบบนี้แล้วมาดูมันดูยังไงไม่รู้นะมาดูอึนๆงึน
ก็อันคิดว่าก็ก็ยังมีคนบางกลุ่มเล่น ซึ่งไม่ผิดก็
ๆใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ถ้ามองถ้าตัดขอบได้นะ
ค่ะ
แล้วก็สนุกก็สนุกกันไปผมคิดว่าก็โอเค
เธอ คือบางคนก็เล่นในกลุ่มใช่ไหมเธอสวยนะอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าการชมในวันที่หนึ่งเมษายนอย่าเชื่อมากอ่าอ่าจริงๆค่ะ
มันเหมือนด่าเลย
<chuckles>
<laughs> นะฮะแต่ก็แต่ก็ตีตีตีความให้มันเป็นเรื่องสนุกก็แล้วกันนะครับแต่เขาก็มีการเตือนกันมาเหมือนกันนะฮะ
ใช่ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องการตัดขอบนี่แหละเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะครับ
ใช่
แล้วก็ในหลายๆครั้งเราเราดันเล่นรู้สึกว่าถ้ามันธรรมดาเกินไปมันก็ไม่สนุก
ค่ะ ก็เลยลงโซเชียลใช่ไหม
เออแล้วก็บางทีก็วางแผนกันซะเนียนหรืออะไรกันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็มีการแบบมองในหลายๆมุมกันออกมาด้วยนะฮะหรือถ้ามองไปในเชิงแบบมีงานวิจัยอะไรแบบนี้เลยนะครับว่านอกจากโกหกตัวคนอื่นแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งซึ่งมักจะเกิดขึ้นคือการโกหกตัวเองอืมนะฮะ
<chuckles> อืม ค่ะตอนที่เข้าไปอ่านน่ะก็ยังรู้สึกว่าเหรอพี่ว่าเราหลอกตัวเองยากจะตาย
อืม
แต่ถึงขั้นโกหกตัวเองได้เอาถ้าพูดตรงๆนะคะบางคนถึงขั้นที่โกหกตัวเองจนไม่อยู่บนโลกความเป็นจริงก็มีนะ
มีบางคนโกหกจนเชื่อเข้าใจป่ะหลอกตัวเองจนเชื่อ
เป็นความหลงผิดอะ
อืมอืมอืม
อ่ะพี่อ้อยว่าพวกเราจัดรายการกันมายาวนานก็ก็พอจะรู้อยู่ว่าบางทีเอาพูดตรงๆค่ะจะต้องมีคุณผู้ฟังบางคนน่ะพี่อ้อยรู้สึกอย่างนั้นน่ะเช่นเขาจะรู้สึกไปเลยนะน้องอ่านอย่างเช่นว่าดีเจคนนี้คือแฟนเขาก็มีนะ
อ๋ออ่ะ
อ่าอ่าน้องภูน่านี่ก็เคยโดนนะคะ
<laughs> อ่าครับผม
ค่ะก็ดูหนักหนาทีเดียวเชียวอุ้ยพี่อ้อยยังเคยโดนด่าเลยโดนโดนด่าเพราะว่าคะสนิทกับน้องอั๋นค่ะแล้วก็เลยแบบว่า <tsk> น้องอั๋นต้องระวังพี่อ้อยนะคะตื่นตึ้นตื่นตึ้น
ใช่ถูกต้อง <laughs> อืม
เขียนจดหมายมาแบบสุดฤทธิ์มาก
นี่ไงเขาบอกว่าแต่แบบมันก็น่าสนใจนะฮะเขาบอกว่าอันนี้คือเขา
ค่ะ
research นะครับจากมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียเลยโดยนักจิตวิทยาดรเบลล่าเดอเปาโลเขาพบจากงานวิจัยว่าทั้งชายและหญิงแปลว่าเท่ากันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เฉลี่ยแล้วเราโกหกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดสัปดาห์
นี่ไงก็ถึงบอกว่าศีลห้าข้อที่เราทำบ่อยที่สุดคือข้อสี่
อืม
จริงๆค่ะคือคำว่าโกหกมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าไปโกหกแบบโหทำลายชีวิตของเขาหนักหนาเอาแค่ว่าวันนี้โอเคไหม <chuckles> โอเค
แต่จริงๆแล้วไม่
ถูกต้อง
อืม
นี่ก็เป็นการโกหกแบบนึง
หรือไหวไหมบางทีบอกไม่ไหวอะเข้าใจป่ะ
ใช่ใช่
หรือแบบโอ้โหจะไม่ไหวแล้วจะไม่ไหวแล้วแต่เราเงยหน้าขึ้นมาแล้วบอกว่าโอเคเลยไปต่อได้สบายมากอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ย
ไหวไหว ตอนขึ้นถ้ำนาคาเหรอคะ <laughs>
<laughs> ซึ่งพวกนี้บางทีก็เป็นการโกหกคนอื่นแล้วก็โกหกตัวเองด้วยได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะแต่ทั้งหมดก็ต้องดูเจตนานะครับกับอีกอันนึงก็คือเขาบอกว่าผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยโกหกตลอดสัปดาห์นะถั่วเฉลี่ยนะหนึ่งสัปดาห์เนี่ยโกหกกันอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เราพูด
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเยอะมากเกือบครึ่งแต่สิ่งที่ต่างกันคือผู้หญิงมีแนวโน้มจะโกหกเพื่อหลีกเลี่ยงการทำร้ายความรู้สึกคนอื่น
มันคือวัตถุประสงค์แห่งการโกหกนั้น
ใช่
ค่ะ
คือโกหกเพื่อ compromise
อืม
นะครับแต่ผู้ชายมีแนวโน้มจะโกหกเพื่อตัวเองโดยเฉพาะโกหกเพื่อสร้างความประทับใจ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ชายสองคนคุยกัน
ค่ะ
จะโกหกเพื่อตัวเองมากกว่าโกหกเกี่ยวกับคนอื่นประมาณแปดเท่า
นี่ไงคะ เยอะมากจริงๆนะคะและมันรวมไปถึงการโกหกประเภทนี้ด้วยนะ
อืม
จะลาออก แล้วเหตุผลในการลาออก มักจะไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริง
อืม
นะคะ เขาบอกว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่หาข้ออ้างเพื่อการลาออก ไม่เคยถูกจับได้ด้วยนะ แต่ที่สุดแล้วก็คือ อืม บางคนบอก เออ จะไปเรียนต่อ เปล่าค่ะ ไปโผล่อีกบริษัทหนึ่งก็มีนะคะ
ทำไมไม่พูดความจริงอ่ะเขามันลาออกแล้วพูดความจริงไม่ได้เหรอ
คือจริงๆอ่ะพี่ว่า
แค่อยากลาออกเพราะแค่อยากลาออกก็ได้นะ
เพราะแค่บางทีก็อาจจะต้องดูแลหัวใจของเจ้านาย ดูแลหัวใจของเพื่อนร่วมงาน
แต่โกหกแย่กว่านะ
อืม เพราะว่ามัน มันจะเห็นนะนะว่า อ้าว ไหนบอกไปเรียนต่อ อ๋อเปล่าละ
อืม
ดูเรียนต่อกลับมาจบเร็วมาก
เหตุผลที่คนใช้ในการลาออกและโกหก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ คือรู้สึกไม่สบาย พอดีป่วยค่ะ เรื่องสุขภาพต้องออกไปรักษาสุขภาพ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหตุฉุกเฉินของครอบครัว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ต้องนัดกับหมอบ่อยมากช่วงนี้ ลาออกดีกว่า
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ และโกหกเกี่ยวกับการเสียชีวิตของสมาชิกในครอบครัว
อันนี้ก็ดูแบบ โอ้โฮ
แรง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ
อืม แบบนี้
แต่จริงๆอะ การโกหกตัวเองมันมีอันนี้ด้วยนะ น้องอั๋นแหละเป็นคนบอกกับพี่อ้อยว่า วันไหนก็ตามที่ขับรถอะ แล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเค ให้ฉีกยิ้มอะ พี่จำได้ตลอดเลย เพราะน้องอั๋นเคยเป็นคนเล่า
อืม
ไม่รู้อั๋นจะจำได้ป่ะ น้องบอกว่าเวลาที่เรามองไปแล้วมีรถขับสวนมา พี่อ้อยดูสิบางคนอะ เขาปล่อยหน้าของเขาแบบตกมาก คือไม่เกี่ยวเรื่องความสวยงามนะคะ แล้วตั้งแต่นั้นพี่ก็เลยไปหาข้อมูล เอาจริงๆ ความสุขทำให้เรายิ้ม และยิ้มทำให้เรามีความสุข
เพราะฉะนั้นมันมีผลต่อกันและกัน
ใช่
ไก่กับไข่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางวันคือนึกอะไรไม่ออกยิ้มไว้ก่อน
ใช่ค่ะ ยิ้มไว้ก่อน
จริงๆ คือไม่ต้องยิ้มแบบโอ้โหยิ้มจังเลยนะ เอาแค่ยิ้มมุมปากมันคือยกกล้ามเนื้อไว้นิดนึงอ่ะ
ใช่นิดนึงแล้วมันจะผ่อนคลาย
อืม แล้ว แล้ว แล้วมันทำให้ไม่แก่ด้วยนะฮะ
และในบาง ในบางทีบางวันที่รู้สึกว่า เออ วันนี้เหนื่อยเนอะ ลองฉีกยิ้มไป พี่อ้อยว่าเป็นการโกหกตัวเองแบบหนึ่ง แต่มันเป็นการโกหกตัวเองที่มันไปสู่ทางสรีระของหน้าของการมัดกล้ามเนื้อบนใบหน้าด้วย ลองดูถ้าวันนี้ยิ้มไม่ค่อยไหว
อืมอืม
ลองฉีกยิ้ม ทั้งๆที่ข้างในไม่มีเรื่องให้ยิ้ม
อืมอืม
มันช่วยนะ
ครับ แต่ แต่ แต่ไม่ต้องฉีกยิ้มจนน่ากลัวเป็นแบบตัวตลกอะไรเงี้ยนะ แบบคลาว
อ่ะใช่ใช่
อันนั้นอันนั้นจะมีความหลอนนะ
ใช่ <chuckles> คราวละ
อ่า อ่า ฉีกยิ้มตลอดเวลา อันนั้นพี่ว่าพบแพทย์นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าแบบถ้าเป็นระยะระยะพักหนึ่งเวลาที่เรารู้สึกว่าเราต้อง เราต้องฮึบอ่ะพี่อ้อย
ค่ะใช่จริงๆมันช่วยนะ
อืมแล้ว แล้วก็ยิ้ม ยิ้มโดยที่ไม่ต้องมองกระจกก็ได้นะ ยิ้ม ยิ้มแบบที่เรารู้ว่าเราตั้งใจยิ้มอ่ะ แล้วเวลาเราเป็นแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
จังหวะหายใจเรายังเปลี่ยนเลย
ใช่ หรือแม้กระทั่งนะ
เราจะมีการเอาออกซิเจนเข้าร่างมากกว่าปกติเราจะ
ใช่
อืม
หลายๆครั้งการถอนหายใจคือการเอาออกซิเจนเข้าร่างนะคะ แล้ววันที่เราถอนหายใจคือวันที่รู้สึกว่าเราหายใจเร็วจนกระทั่งออกซิเจนไม่ไปเลี้ยงสมองไม่พอนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็มีอันนี้ด้วยนะ บอกว่าวิธีการแก้นิสัยเหล่านี้ ถ้าบังเอิญเราเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มโกหกตัวเองบ่อยเกินไปนะคะ เขาบอกว่าจริงใจกับตัวเองหน่อย ส่องกระจก นั่งหน้ากระจก แล้วพูดสิ่งที่เป็นอยู่จริงๆ เนาะ ก็คงไม่ต้องแบบว่าไม่ไหวบอกไหวอะค่ะ
อืม
ก็ ก็มันไม่ไหวไง หรือจดบันทึกอย่างเปิดเผยเขาใช้คำนี้นะคะ
อืม
และมันจะช่วยให้เราดื่มด่ำกับชีวิตอย่างมีวิจารณญาณมากขึ้น และซื่อสัตย์กับตัวเอง
อืม
ค่ะ
ครับ Green Morning Show.